พี่หญิงลีคะพรีเซนเตอร์ตัวแรกเลยใช่ไหมคะ
จ๊ะ พรีเซนเตอร์ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ที่สามนะคะที่ on air หรือว่า เผยแพร่ออกมาอย่างเป็นทางการนะคะซึ่งตัวแรกก็คือผลิตภัณฑ์ของเมโซที่หญิงลีทานเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็ตัวที่สองคือมาร์คอัพเครื่องสำอางมาร์คอัพนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็คือ ดีแท็กบริการแจ๋วนะคะค่อนข้างที่จะเป็นทางการเนาะก็คือมีการแถลงข่าวตรงนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านให้ความไว้วางใจหญิงลีค่ะ
เรียกว่าค่าตัวแบบแปดหลักเลยหรือเปล่า
วางค่าตัวไปเยอะไหมครับแต่ละ
แปดหลักคือเท่าไหร่นะ
สิบล้าน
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 เออไม่ไม่ถึงค่ะแต่ว่าทางถ้าเป็นค่าใช้จ่ายของทางบริษัทหญิงก็ไม่รู้นะคะแต่แต่ตัวถึงตัวของหญิงเองก็อยู่ที่หลักล้านค่ะ
เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อ
ก็ต้องขอบคุณค่ะ กับพ่อดีพ่อดีจ้า
เป็นไงบ้างคะกับ
สำหรับการพรีเซนเตอร์ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะรู้สึกตื่นเต้นก็จะเห็นตัวเองนะมีดอกเนี่ยนะเปลี่ยนทรงผมแล้วดอกไม้จากดอกก้นหอยเป็นดอกสีฟ้าก็คงจะเห็นรูปตัวเองอยู่หน้าร้านค้าต่างๆแล้วว่าเป็นบริการที่ทุกคนใช้บริการได้ง่ายเลยนะคะตรงนี้ดีดีใจค่ะ
ทำยังไงบ้างเอ่ยเออบริการนี้มันมียังไงบ้างคะ
มันมีแจ๋วแจ๋ว
บริการนี้ก็คือคำว่าแจ๋วก็คือยอดเยี่ยมนะคะที่แบบว่าง่ายแล้วก็เร็วแล้วก็ไว้ใจได้เพราะว่าพวกเราเนี่ยส่งโอนเงินให้กันโดยไม่ต้องมี หมายเลขบัญชีปลายทางนะคะโอนได้ทางเบอร์โทรศัพท์เลยอย่างนี้ง่ายดี
สะดวกแล้วไปไหนก็สามารถโอนได้เลย
สะดวกรวดเร็วค่ะ ดีค่ะดีโอนเงินให้หญิงหน่อยนะดิฉันจะไป
ปีนี้รับงานพรีเซนเตอร์เยอะไหมคะพี่
<laughs> ปีนี้เบื้องต้นมีสี่ตัวค่ะก็มีถ่ายขออนุญาตพูดถึงเนาะคือถ่ายโฆษณารถยนต์นิสสันแล้วนะคะก็นี่แหละผลพวงของการที่เป็นลมพิษไม่รู้ว่าไปถ่ายมาจากป่าอ้อยสองวันหรือเปล่าอยู่กาญจนบุรีสองวันอยู่อยู่กลางป่าอ้อยนะก็
อ่าอยากถามถึงลมพิษเลยดีกว่าค่ะมีอาการมันเป็นได้ยังไงยังไง
สองวัน อาการลมพิษดูน่ากลัวนะ หญิงไม่เคยเป็นนะคะวันนั้นอยู่เมื่อคืนนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีอยู่วัดเขาตะเคราค่ะหญิงก็เล่นคอนเสิร์ตไปเอ้าทำไมปากบวมปากบวมแบบมากเลยแล้วก็ อยากเกาเพราะคันแต่ก็เล่นคอนเสิร์ตอยู่ก็เลยภาวะพะวงทีนี้ไม่ได้บวมเฉพาะปากค่ะตาก็บวมค่ะภายในเวลารวดเร็วมากนะคะจนกระทั่งหญิงรู้สึกว่าหญิงเริ่มหายใจฝืดๆหญิงกลัวว่ามันบวมภายในหรือเปล่าเหมือนบวมบีบตรงหลอดลมหลอดคออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นผื่นขึ้นเต็มหน้าเต็มหัวเลยค่ะก็ชวนเกาเนี้ยเกาบนเวทีก็เสียบุคลิกนะคะ
ตกใจไหมขนาดนั้นเรา
ตกใจค่ะทุกคนก็ตกใจถ้าจะหยุดคอนเสิร์ตก็ไม่ได้เพราะว่าแฟนเพลงก็ยังเยอะอยู่ก็เลยอนุญาตขออนุญาตเล่าให้แฟนเพลงฟังว่าตอนนี้หญิงเป็นอะไรก็ไม่รู้หญิงรู้สึกคันแล้วก็ บวมแฟนๆก็ทักว่าเอ้าเนี่ย ผื่นขึ้นปูดเต็มหน้าเลย
คือพอรู้แล้วไปหาหมอเลยหรือว่ายังร้องเพลงต่อ
ก็เลย ยังร้องเพลงต่อจนเสร็จคอนเสิร์ตค่ะ
เออ
จนเสร็จแล้วแล้วหญิงก็บอกหญิงก็ประกาศบนเวทีว่าเออหญิงหญิงขออนุญาตไปหาหมอเนาะเพราะว่าก็ถือว่าเราอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วก็ร้องเพลงขอให้รวยขอให้รวยยกมือขึ้น bye bye ทุกสิ่งอย่างจบ แล้วก็ไปคือคืออ่าไม่สมบูรณ์อยู่อย่างหนึ่งคือไม่ได้ถ่ายรูปกับแฟนเพลงตรงตอนลงเวทีเพราะว่าถ่ายไม่ได้อย่างที่เห็นในภาพก็จะหน้าก็จะปูดแบบนั้นก็จะมีผื่นเต็มเลยค่ะ
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกมีอาการแบบว่าทรมานมากไหมคะที่แบบต้องเล่นคอนเสิร์ตต่อ
ทรมานมากเลยค่ะเพราะว่าในตัวเป็นผื่นเต็มเลยนะทั้งตอนนั้นเป็นชุดสีดำกางเกงก็จะคันทั้งขาทั้งช่วงเอวช่วงหัวเนี่ยปูดขึ้นมา <laughs> หญิงคิดว่าหลายๆคนคงเคยเป็นนะคะใช่ไหมหญิงก็เลย หญิงก็กลัวว่าหญิงจะมาเปิด อ่าเหมือนแบบมาแถลงข่าวกับ ดีแท็กไม่ได้หญิงก็เลยถือหญิงก็เลยตัดสินใจปรึกษากับทุกคนแล้วว่าหญิงขอโพสนะเพราะว่าถ้าหญิงไปไม่ได้จริงๆก็คือให้รู้ว่าหญิงมีอาการตรงนี้แต่โชคดีคือเที่ยงมาเนี่ยค่ะมันยุบ ยุบแล้วก็ แล้วก็ใช้วิธีแต่งหน้าด้วยค่ะกลบๆช่างก็ช่วยอะไรทุกสิ่งอย่าง
แล้วตอนนี้ยังมีผื่นขึ้นหรือว่าอาการอะไรอยู่ไหม
มีมีมีผื่นที่หญิงเกามันเป็นแผลเล็กๆเพราะว่าเล็บหญิงก็คมแล้วเวลาเราเกามันมันมันนะตัวเองเกายิ่งเกายิ่งมันใช่ไหมคะก็จะมีแผลบ้างมีแผลเล็กน้อยก็คงหายเร็วๆวันค่ะ
เออคัน
หลังจากนี้ต้องไปหาคุณหมอบ้างไหมครับพี่
หาค่ะหมอบอกว่าต้องต้องเช็คร่างกายเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับระบบหลอดลมด้วยนะคะ ซึ่งถ้าไม่เกี่ยวกับระบบหลอดลมหญิงอาจจะไม่กังวลมากแต่นี่ เวลาที่เราแพ้อะไรเราจะหายใจไม่ค่อยออกแสดงว่ามันบีบด้านในด้วย
แต่คอนเสิร์ตก็ไม่งดใช่ไหมครับ
คอนเสิร์ตไม่งดค่ะนอกจากว่าหญิงจะไม่ไหวจริงๆหลายๆครั้งนะคะหญิงไม่ได้โพสต์รูปที่หญิงไปเข้าน้ำเกลือหรือว่ารูปที่หญิงอ่อนเพลียไปไข้ป่วยเงี้ยคือหญิงก็กลัวว่าทางผู้จัดก็จะขาดทุนหรือเปล่าจ้างเราไปแล้วแฟนๆจะไม่มาดูอย่างเช่นผับต่างๆหรือว่าการขายบัตรต่างๆนะคะเราก็สู้นะคะแต่ว่าหลังจบคอนเสิร์ตเราก็จะบอกแฟนๆว่าวันนี้หญิงลีก็มีอาการป่วยเล็กน้อยค่ะถ้าหากว่าไม่สมบูรณ์ก็ขออภัยแฟนๆก็เข้าใจนะเขาก็เห็นว่าเราเด้งเต็มที่เลยนะคะเหงื่อไหลใครย้อยนี่เหงื่อนะคะไม่ใช่น้ำเหลืองนะคะเหงื่อค่ะ
แต่ช่วงนี้ดูผอมลงเยอะเหมือนกัน
หอมไหมคะ
ดูผอมลง
ก็คงเตรียมตัวที่จะ อ่าถ่ายมิวสิกอัลบั้มที่สองเพราะว่าถ้าเราอ้วนในหน้าเราใหญ่นะคะจากศิลปินหน้าใหม่จะเป็นศิลปินหน้าใหญ่เพราะฉะนั้นต้องลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าในกล้องในทีวีจะบวกเราไปอีกประมาณห้ากิโลให้มันใหญ่เป็นอย่างๆไปก็แล้วกันไม่ต้องให้หน้าใหญ่นะ
ตอนนี้ลดลงกี่โลแล้วคะ
ลงไปกี่โลครับ
อ่าหญิงจะเล่าให้ฟัง ตอนที่หญิงถ่ายอัลบั้มแรกน้ำหนักสี่สิบสามกิโลนะคะแล้วก็ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยสี่สิบเจ็ดกิโลอ่าขึ้นมาประมาณสามกิโลต้องลดให้ได้อย่างน้อยต้องเหลือสี่สิบสี่หรือสี่สิบห้าอย่างมากห้ามเกินนี้ถ้างั้นก็จะบวมนะเป็นศิลปินหน้าใหม่อีกนะน่ะเปลี่ยนหน้าอีกแล้ว
เรา เรามีแบบเข้าคลินิกไปลดความอ้วนแบบเร็ว
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ไม่กล้านะคะเพราะว่า อ่าคือให้ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเถอะนะ
ค่ะ
คือบางสิ่งบางอย่างก็ไปทำอะไรมันมากมันก็จะไปกันใหญ่อย่างเงี้ย
อย่างเรื่องสุขภาพนี้มีโปรแกรมที่จะไปตรวจร่างกายครั้งยิ่งใหญ่อะไรไหมคะเพราะว่าเราก็ป่วยบ่อยหรือเปล่า
คือ คือจะมีทำประกันสุขภาพแต่ละปีเขาก็จะตรวจใช่ไหมคะหญิงก็จะตรวจ อย่างน้อยเราก็จะตรวจเลือดว่าเรา อ่อนเพลียมากไหมถ้าเกล็ดเลือดต่ำก็จะให้โปรตีนที่เสริมสร้างแต่อาการป่วยอย่างอื่นไม่มีค่ะก็จะเป็นสุขภาพจิตที่ค่อนข้างแย่บางครั้งที่ เราจะรู้สึกว่าเราบอบบางนะคะมีอะไรที่มากระทบกระเทือนจิตใจเรารู้สึกเราวีนเร็วใช่ไหมบางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม อ่าเหมือนถ้าพูดเสียงดังอาการพูดเสียงดังก็อาจจะเป็นด้วยหูที่เราฟังระบบเสียงเยอะ แล้วก็เลยเป็นคนพูดเสียงดังด้วย
อืมพี่หญิงลีคะขอถามถึงเรื่องที่มีคดีอยู่ตอนนี้อยู่ค่ะพี่เป็นไงบ้างเอ่ยที่เขา
นะคะ
หน้าปลอมไลน์
ปลอมไลน์เรา
คดีตอนนี้ ที่หญิงลีไปลงบันทึกประจำวันหลังจากนู้นมาก็ยังไม่มีอะไรค่ะ
อ่าฮะ
ก็ถือว่าเขาก็โดนสังคมไป ไปเตือนเขาไปว่าเขาไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ
ค่ะ ตอนนี้คือเราสืบรู้ตัวตนเขาหรือยังคะพี่
ก็ เบื้องต้นก็รู้บ้างแต่หญิงก็พูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตามตัวเขาอยู่ก็มีหลักฐานมีภาพถ่ายมีหลายๆอย่างแล้วก็เป็นเคสเดียวกันเคสเดียวกันกับดาราก็คือ พี่อ้ำที่พี่อ้ำก็ก็โพสต์ข้อความเดียวกันเร็วๆนี้แหละเนาะแต่ก่อนหน้านี้หญิงหญิงไม่กล้าเอ่ยชื่อพี่อ้ำ
อืม อ๋อ
นะคะซึ่งผู้เสียหายก็บอกว่าเป็นเคสเดียวกันหญิงก็ไม่กล้าเอ่ยชื่อแต่พอพี่อ้ำโพสต์มาซึ่งก็มีชื่อหญิงลีในไลน์ด้วยก็ก็คือ
ค่ะ
บุคคลที่แอบอ้างเขาก็แอบอ้างว่าเป็นหญิงลีเป็นพี่อ้ำคุยกับผู้เสียหายเพื่อที่จะให้ผู้เสียหาย ได้ให้เงินกันอย่างเงี้ยค่ะหญิง
ไอ้นี่คือคนใกล้ตัวเราไหมคะพี่
ไม่ใช่ค่ะเป็นเป็นคนอื่นที่เขาเป็นมิจฉาชีพโดยตรง
ค่ะ
คือหญิงเป็นคนที่เข้าถึงง่ายนะคะ หญิงเป็นคนเหมือนคนบ้านๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือนใครทักทายอะไรก็พูดก็คุยเหมือนชาวบ้านที่เราไม่ได้ อ่าหยิบยื่นถึงกันลำบากค่ะก็เลยเขารู้สึกว่าเออเราอะแอบอ้างง่ายดี
อืมแล้วตอน
แฟนๆก็ดีใจที่เราเขาได้คุยกับเรานึกว่าเป็นเราเขาก็ดีใจจนสนิท
อืมแล้วตอนนี้พี่จะดำเนินคดียังไง
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรื่องเราคืบหน้ายังไงหญิงก็จะสานต่ออยู่นะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าจับตัวเขาได้แล้วก็จะอาจจะมีมีอะไรก็ว่ากันไปอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้หญิงยังไม่ได้เป็นผู้เสียหายอย่างเป็นทางการคือหญิงเป็นผู้ถูกแอบอ้างผู้เสียหายคือผู้ที่เสียเงินหลายคนนะคะบางคนก็ไม่กล้าออกมาบางคนก็ออกมาต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เขาออกมาเปิดเปิดเผยหรือว่าตีแผ่ให้สังคมได้รู้แล้วก็ระวังตัวเพราะว่า มีคดีแบบนี้เยอะนะคะ เยอะมากเลย
แล้วยังมีกรณีแบบนี้ที่เอาหญิงลีไปแอบอ้างยังอยู่ไหมคะกับไอ้
มี Facebook ค่ะ
ตอนนี้มาใหม่แล้ว
Facebook ก็เป็นหญิงลีเลยนะคุยตึ๊ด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 แฟนคลับเราก็รู้ว่าหญิงเฟซหญิงลีคือตัวไหนแล้วเขาก็ไปคุยเขาก็ยืนยันพอแฟนคลับเราเถียงว่าไม่ใช่เขาก็ด่าแฟนคลับเราใน Facebook เออมันเป็นอย่างนั้นซึ่งบางครั้งคนนี้อาจจะไม่ใช่มิจฉาชีพแต่อาจจะเป็นบุคคลที่ชอบสนุกหรือ
อืม
เรียกร้องความสนใจใดๆที่ที่ตัวเองจะได้ถูกคุยกับคนเยอะๆก็ก็ไม่ไม่รู้
เขามีมาทักคุยกับพี่หญิงลีตัวจริงเลยไหมคะ
มี
เออแล้วตอบกลับยังไง
แล้วพี่ ว่าไงเอ่ย
สวัสดีค่ะ
เออ
หญิงลีเหรอคะเขาบอกว่าใช่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยเติร์ดอ่าโน่นนี่นั่นหญิงก็ถามว่ารายละเอียดเขาก็เล่ามาเป็นฉากๆเลยนะเหมือนรู้ข้อมูลเก็บภาพมายืนยันกับเราด้วย
อ้อ
หญิงก็เลยถามต่อไปว่าอ้าวแล้วที่ฉันคุยอยู่เนี่ยฉันเป็นใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
มีคิดบ้างไหมคะว่าน่าจะเป็นกลุ่มแฟนคลับหรือว่าอะไรหรือเปล่าที่แบบมาตามเราอยู่ตลอด
อันนี้หญิงก็ไม่แน่ใจค่ะซึ่งก็มีบางคนที่ลบไปบ้างเพราะว่าเราก็มีเราก็มีขู่ไปบ้างว่าเนี่ยกฎหมาย ไอ ซี ที เขาเอาผิดคุณได้นะเขาตามจับคุณจริงๆได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาก็เลิกไปก็มีค่ะ
เขามีมา มาก่อกวนอะไรมากกว่านี้ไหมคะ
เอ่อก่อกวนไม่น่าจะมีค่ะโอ้ยหลังจากที่มีข่าวไปที่หญิงโพสต์เบอร์โทรออกไปเยอะๆมีโทรศัพท์มาเยอะมาก นะคะทีมงานเราก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็มีบางทีก็มีเด็กน้อยโทรมาหาพี่หญิงลี นี่เช้าๆก็มีหนุ่มๆโทรมาด้วยนะ ทำเสียงอะไรก็ไม่รู้เอ้ยเช้าๆนะหญิงลีภาษาหญิงลีหน่อยว่าทำเสียงโน่นนี่นั่นเสียงครวญครางอะไรอย่างเงี้ย
ทำไงแล้วเราทำไง แล้วอย่างนี้ทำไงคะ
ก็หญิงก็ไม่กล้าคุยเนาะเอ
เออ กดวาง
อ ก็บางกดบางแล้วก็มีเรื่อยๆค่ะ
แบบนี้จะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หนีหรืออะไร
ก็คงไม่เปลี่ยนนะคะก็คงเป็นความลำบากของทีมงานที่ต้องรับโทรศัพท์ตอบแต่ไม่ใช่ลำบากเนาะก็คือส่วนมากก็จะมีแต่คนที่รักแล้วก็คิดถึงเราโทรมาแล้วก็มีทางผู้จัดงานต่างๆเจ้าภาพต่างๆพวกนี้ก็โทรมาค่ะซึ่งหญิงลีก็ไม่ได้รับสายตลอดเวลาหญิงต้องนอนนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคฝากผลงานนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะพี่หญิงนะ
โอเค
ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอฝากผลงานด้วยสำหรับอัลบั้มที่สองที่กำลัง บันทึกเทปอยู่นะคะแล้วก็สำหรับเพลงที่ สนุกสนานอยู่ก็คือเพลงรอสายคนโสดยังสนุกอยู่นะจ๊ะยังไงอัลบั้มต่อไปรักนะจุ๊บจุ๊บ คนโสด อ่ะเนี่ยหญิงลีจะเน้นคำว่าคนโสดนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ